พี่น้องท่านผู้ชมครับ สามเณรเรืองศักดิ์หลงรักกับเพ็ญพรลูกสาวตาพัด ความรักก็จะผาสุกหรือไม่ ก็ติดตามมาต่อดีครับท่าน ณ สถานที่ตรงนี้ คือหมู่บ้านดอยหลวง ตาแก่ตาพัดพ่อม่ายเมียรักตายจากไปโลกนี้ไปหลายปีแล้ว แต่ก่อนที่เมียรักได้ตายไปได้ทิ้งลูกไว้สองคนเป็นภาระในการเลี้ยงดู คือเพ็ญพันและเพ็ญพร บัดนี้เพ็ญพันอายุได้ 28 ปี เพ็ญพรผู้น้องอายุ 16 ปี เช้าๆ วันนี้ก่อนไปไร่ก็มีเรื่องอะไรปรึกษาหรือติดตามต่อมาท่าน เราเป็นหญิงสิ่งดี อ๋อ นุ้ยนาอยู่ที่เรือน เราเป็นหญิงสิ่งดีอยู่ที่เรือน เพื่อว่าเพื่อนไปมา เถิดนุ้ยนาเหลียวตาดู เหย้าและเรือนอยู่ทุกวัน มันปัดกวาดถ้วยและถาดศรีสวัสดิ์ แล้วนุ้ยต้องมาขัดถู ถึงมีสุขสบายเท่าเรือนบ้านลูกหน้าบ้านคุณครู แต่พออยู่ไปได้ เราชาวไร่จนจน พ่อพยายามสอนลูกนะ พยายามบอก ไม่ได้หลอกให้ลูกอย่าหาเหตุผล นุ้ยอย่าเชื่อนุ้ยนะกับเรือนคน ประชาชนทั้งสิ้นจะนินทา เกิดเป็นหญิงหลายสิ่ง นุ้ยนะต้องสังวร ต้องสังวร เราเกิดเป็นหญิงหลายสิ่งสังวร ฟังเถิดสอนเด้อพ่อสอนเทวี กิริยาคำจาต้องหวาน เถิดกิริยาคำจาต้องหวาน พจมานมันสง่าราศี พอบอกเนื้อเย็นลูกเป็นสตรี เถิดบอกเนื้อเย็นลูกเป็นสตรี เรือนสามงามสีต้องมีน้ำใจ เถิดหนึ่งเรือนกายนุ้ยให้ผุดผ่อง และหนึ่งเรือนกายนุ้ยให้ผุดผ่อง นวลละอองต้องยิ้มย่องผ่องใส เรือนที่สองคือเรือนของน้าใหญ่ คือเรือนผมดูสวยสมนิ่มนวล เรือนที่สาม เถิดเรือนที่สามโสมงามพอสน คือเรือนนอนดับให้มันสมส่วน ถึงเสาไม้หมากมุงจากเนื้อนวล เด้อเสาไม้หมากมุงจากเนื้อนวล มันปัดกวาดสะอาดเหมือนกัน ส่วนน้ำสี ส่วนน้ำสีให้เกิดมีน้ำใจ น้ำสีให้เกิดมีน้ำใจ หนึ่งน้ำใจลูกอย่าได้ไหวหวั่น ตอนยามเดือดร้อนเหมือนกัน อย่านิ่งดูดาย อย่าเป็นไร้น้ำใจนะลูกนะ สองน้ำคำเถิดควรจำเถิดสาว เด้อสองน้ำคำควรจำเถิดสาว ลูกอย่าก้าวร้าวกรอกกรูผู้ใหญ่ คำพูดเป็นสีเป็นดีเป็นใจ ได้ถ้อยท่านไม่หวานเหมือนน้ำคำ สามน้ำมือแล้วยึดถือประสาน ได้สามน้ำมือลูกยึดถือประสาน เรื่องในบ้านช่วยสมคมคำ ระเบียบเรียบร้อยเย็บสร้อยปักดำ เสน่ห์ปลายหัวกับผัวรักจนตาย ผัวรักจนตาย ผัวรักจนตาย ทีนี้อีพันเออลูกเออ พ่อเองก็ตาปัดลูกนะ พ่อเองกับแม่สูก็คืออีพิมพ์ตายจากโลกนี้ไปหลายปีแล้ว ทีแรกกันผุดปล้ำมาก็คืออีพัน พ่อนึกว่าต้องยังแต่อีพันคนเดียวแล้วลูกเอ้ย เพราะอีพันอายุ 12 ปีแล้ว พ่อนึกว่ารางพุกแต่แล้ว เปียบเดียวกูจับปลอกขึ้นมาได้อีปอนตัวหนึ่งแล้ว อีปอนตอนนี้ก็ 16 ปี ทีนี้พ่อจะสอนเจ้าลูกเอ้ย แต่พึงสังวรหน่อยนะลูกนะ คือเรื่องอื่นพ่อไม่ว่า แต่พ่อจะสอนอีพันอีปอนไว้ลูกเอ้ย ว่าอีปอนนั้น อีพันนั้นลูกเอ้ย มึงไม่พรือแล้ว แต่พ่อเป็นห่วงที่สุดก็คืออีปอน สาว 16 ลูกเอ้ย มึงอย่าลิ้มอย่าลอง คนชายมันไม่ได้ มันเวลามันเอา มันบึ้งมา วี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  ปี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  พอมันได้แยงได้ยังสักทีก็ไปมึง มึง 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 อีพันน่ะอายุ 28 แต่ลูกเอ้ย พอถ้าเป็นลูกม่วงเป็นพร้าวก็ขาวปลอกแล้ว แก้มแดงแล้วลูกม่วง แล้วถึงคนในอยู่ลูกเอ้ย แต่พ่อแล พ่อสังเกตนะลูกอีพัน สูอย่าจะไปยุ่งเลยลูกเอ้ย โดยเฉพาะจัดซ้อในอยู่นี่ลูก แต่พ่อแลนี่ อ.ส. มาจัดหน้าบ้านเรา ตำรวจลูกน้องสารวัตรเอ็นมาจัดหน้าบ้านเรา ลูกน้องผู้กองบ่าวมาจัดหน้าบ้านเรา กูมาเย็ดแม่ในวัดไอ้เด่นก็มานี่ จริงไหมลูกอีปอน ที่เขาว่าลูกศิษย์ทองชูจีบมึงอยู่นี่ เขาเป็นพระเป็นเณร อย่ามายุ่งกับเขานะคุณพ่อ เออ อย่าจะไปยุ่งลูกเอ้ย พ่อเองก็พยายามทำสวนทำไร่ นี่ปลูกกง อย่าปอมนำกงไว้เสียดายเป็นข้าวโพดหมด ไม่รู้พันพรือได้แล้วนี่ ปลูกหญ้านัดก็เป็นสับปะรด แล้วปลูกหญ้านัดแล้วกะชาติไม่ใช่มันเป็นหมากกอหนึ่งเป็นต้นหนึ่ง อย่าจะปล้ำจะได้ลูกเอ้ย อย่าเล่นอย่าลองอีปอนเอ้ย แต่พ่อพร่ำแม่สอนเจ้าสองคนพยายามให้พึงสังวร ก็คือให้สูสองคนทั้งอีเป็นปันและเป็นปอนรักษาความสวยความสาว ให้เปรียบเสมือนเสื้อได้รักษาความเข้ม แต่นี่กูจะบอกมึงให้ฟังลูกเอ้ย ปันเอ้ย ว่าคนชายๆ แต่ว่าเอามึงเป็นทางผ่านสะพานนี่ เป็นสะพานทอดผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่าง เครื่องสำอาง เครื่องสำไรที่ซื้อมานี่ เครื่องเปียดอยู่ยี่ไอ้ตายายได้นี่ก็ไม่ได้ซื้อให้มึงหรอกอีปันเนอะ ก็จีบอีปอน มึงถ้าชี้โพรงให้รอก รอกบอกทางให้โจรแล้วกูควันทุ่มได้ลูก พ่อไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ เราไม่ยุ่งอยู่แล้ว คุณพ่อไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ปอนไม่ไปยุ่งอยู่แล้ว ดีลูกเอ้ย อย่าเที่ยวไปปล้ำลูกเอ้ย ไอ้ลูกศิษย์ท่านชูวันก็จัดเบน แล้วว่ากูเข้าไปแล้วในวัด กูไปแหลงกับปอกับอาจารย์มา ท่านชูแตกหัก พอกูเข้าไปถึงในวัดโป้งเดียว มันยิงรอกกับลูกกรด เข้าไปทั่วเลย กูให้มันยิงแม่นกูหลบ วันนี้ลิงเอียกกาโปดปล่อยขึ้นไปได้สักเดียว กูว่างๆ บ่เด่นเดือนเลยต่อเดียว ต่อเดียวพอลงพอไปเลยลูกเอ้ย กูจ้าตูต่างโดดไหวจับพอหมาบุกกับกูตึง หมาเราก็จัดร้อย กรอกเดียวกันแล้วกับอีกาตองกาโตะ ไอ้ดำไม้มันละตัวนั้น ก็พอแม่ยายมันนั่นแหละก่อยเลย ต่อเดี๋ยวพอหมาบุกกูตึง ไม่ต้องห่วงไหม ไปได้แล้ว หน้าไม่มาแล้ว ก็ไม่มาแล้ว เราก็ตะวันสายโดแล้ว คงยังไม่มาแล้วแหละวันนี้ เออ กูควันเด่นที่วันนี้ นี่เป็นพร วันนี้เณรจะมาบิณฑบาตไหม ไม่รู้ เพ็ญพร พี่ถามเธอตรงๆ นะ เธอรักไหมกับเณรเริง ไม่รู้ เณร พี่พันอย่าลืมว่าเราไม่ยุ่งกับเขาหรอก นี่พร เธอบอกไม่ยุ่งกับเขายังไง เมื่อคืนแล้วเธอจูบรูปถ่ายใคร หือ พี่พันเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย ใส่บาตรได้แล้วเอ้ย มายืนกล้าวอยู่อีกคำอะ พันพรือแล้วเณร เสียงดัง อุ๊ย ยักคิ้วแล้ว จัดแม่งไปยักคิ้วหน้ากว่าไหนคิ้วฮะ ไปที่เพ็ญพร ไปเอาข้าวมาใส่ให้เณรนี่ ดูที่เณรยืนสงบเสงี่ยมเรียบร้อยจังเลย ไปสิ ค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวมาใส่ให้เณรก่อนนะ เชิญครับพี่พัน เณร ทำไม เย็ดแม่มกูว่าตั้งบาตรก็ว่านอกจาดควัดกันนะวะ ไม่ได้ เย็ดปอมหมาหันมาลนกูสองที ลูกหมาไอ้กาทองไอ้ดำมาลนลูกกู มันไม่ขบ มึงอย่าลืมว่าเวลานั้นกูเจ้าโดกให้มันโย มันไม่ขบ กูไอ้จีบลูกสาวกูนะ เออ มึงไม่ต้องกลัว รับรองว่าไม่ขบ เปิดบาตรสิเณร เรียบร้อย ทำไมเณร เดี๋ยวสิพี่พัน เดี๋ยว ปล่อยมือพี่ก่อนเณร มันน่าเกลียด จับมือพี่ทำไมเณร พี่พันครับ ค่ะ พี่พันช่วยบอกเพ็ญพรด้วยนะว่าหัวใจแสนซื่อและบริสุทธิ์ ผมจะรักน้องพรคนเดียว และผมจะรีบไปให้ท่านอาจารย์ท่านจูมาสู่ขอกับเพ็ญพร ผมจะสึกลาสิกขาบท พี่พันช่วยบอกด้วยนะครับว่าไม่มีผู้หญิงใดแล้วที่ผมเห็นแล้วผมจะชอบจะรักเหมือนกับเพ็ญพร เพ็ญพรเปรียบจะเหมือนแสงประทีปแล้วก็ดวงสว่างที่จะส่องไปเณรในทางข้างหน้า แต่เณรเนี่ยเป็นลูกกำพร้า พี่พันรักผมใช่ไหม พี่รักเธอเหมือนน้อง ช่วยบอกเธอด้วยนะ แล้วพี่จะบอกไง นั่งลงทำไม เย็ดแม่มนั่งทำไม กินตรงนี้มา ไปหน้าบ้านน่ะ อีกำเนี่ย พอแนบตู้ยืนดู หรืออยู่ในห้อง ว่าพอแนบตู้ยืนดูหรืออยู่ในห้อง แต่ตัวน้องจะรักเด่นกับเด่นนักหนา สักวันใดเณรร่างเอ้ยรีบมา ทั้งกายาน้องนายมอบให้ชายใช้ จะทำไรพรน้องจะไม่ว่า ชายจะลูบชายจะคลำ พรจะนอนทำใจ หญิงนอนเปลี่ยวเดียวดายไม่สบาย ค้างไว้เลยที่บ้านสาวเพ็ญพร ค้างไว้เลยที่บ้าน อย่าเดินสาวเพ็ญพร